สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกมมา Roblox นั่นเองนะครับผมนะก็อยู่ในแบบ Attack on Titan นะครับผมนะก็มีน้องๆหลายคนนะครับผมนะคอมเมนต์มานะว่าพี่แมปนี้มันอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมนะซึ่งเป็นอัปเดตที่ผมค่อนข้างที่จะรอคอยมานะครับผมนะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับแมปใหม่แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติมาใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะเราก็ต้องหาเขาเรียกว่าฟาร์มไททันแล้วก็มาสุ่มต่ออะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะตอนนี้คือผมมีเงินอยู่แค่หมื่นแปดเองนะคือแบบไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการใส่โค้ดก่อนกันละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ไม่รู้โค้ดก็ใส่ใส่ไล่ไปเลยอันนี้คือผมเอาที่หน้าเกมมานะฮะตอนนี้อ่าสำหรับใครที่แบบเพิ่งมาเล่นนะก็ใส่ประมาณนี้เลยครับผมนะ หนึ่งจุดห้า แล้วก็สองแล้วก็ สองจุดห้า ใส่ทีละห้าร้อยประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคอย่างอย่างอ่าอย่างผมอันนี้ใช่ไหมผมก็จะใส่เป็นเจ็ดเนี่ยเห็นปะแล้วก็เจ็ดแล้วก็จุดห้าอ้าวจุดไม่ได้วะอ๋อจุดห้าอ๋อไม่ได้เหรอเฮ้ยจุดมันทำไมผมเขียนจุดไม่ได้วะเอ้ายังไงเป็นลบเฉย <laughs> ไม่เป็นไรนะก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับผมนะก็เป็น เจ็ดจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยใส่ขึ้นทีละห้าร้อยนะครับผมนะนี่ครับผมนะเออคือผม ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นจุดของตัวไหนโอเคแล้วก็มันตอนนี้ล่าสุดมีแค่แปด แปด อ่า แปด เค นะครับผมนะ แปด เค Life นะครับผมนะโอเคนะป่ะก็ใส่โค้ดก็จะได้ทีละพันอู้ตังค์ผมเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมนะเป็นเท่าไหร่เนี่ยสองหมื่นสองนะครับผมนะจากพันแปดเอ้ยหมื่นแปดนะครับโอเคฮะเรามาดูอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติกันดีกว่านะฮะน่าจะเพิ่ม mythic มาป่ะเท่าที่ผมอ่านมาเอ้าไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมันมีบอกเลยใช่ป่ะเพิ่ม mythic มาป่ะอ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่มนี่หว่าลองลองดูดิว่ามันเป็นของระดับอะไรมันมีบอกแค่ legend นะครับผมเนี่ยน่าจะเป็นระดับไหนไม่รู้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มครั้งละ ห้าพัน เลยดีกว่านะครับผมเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโอ้อันแรกมาอย่างโง่เลยสีขาวโอ้แล้วผมไม่เอาโอ้ไม่เอาขาวอันไหนอันใหม่อ่ะเฮ้ยสีขาวอีกแล้วเอ้ยนี่ไงอ๋อเป็นเป็นหน่วยพยาบาลโอ้โหเป็นแบบของพยาบาลนะครับผมนะฮะโอ้โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่มาลองลองลองมาดิว่ามันเป็นยังไงครับผมนะอ่าสุ่มมาอีกเป็นระดับแรนะครับผมนะนี่ครับผม ช่วยอะไรวะ ไม่รู้ <laughs> โอเค เอามาแทนอะเป็นระดับ rare นะครับผมนะ เฮ้ย ได้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ได้บ่อยอย่างวะ อ่ะอ่ะอ่ะเอามาให้หมดเลย เอาได้อีกแล้ว เฮ้ย ได้ง่ายจังวะ มันเป็นระดับอันนี้เฉยๆนะครับผมนะ ระดับแค่ระดับ rare เองทุกคน ไม่เอากันละกันมา โอ้โห โอเคฮะ เรา เอ้ย ผมน่าจะเก็บอันปกติไว้อันนึงจะได้เปรียบเทียบ โอ้โห ช่างมันกันละกันนะขี้เกียจครับผมนะ <laughs> โอเค มันใช้อะไรได้นะครับผมนะ เราไปดูกันดีกว่านะครับผมนะ อันนี้ status นะครับผมนะ บวก อ่า damage นะครับผมนะ หนึ่งจุดหกห้า นะครับ ทับสี่คืออะไรไม่แน่ใจนะครับผม แล้วก็มีใบมีด มีแค่สี่นะครับผมนะ แล้วก็แก๊สนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบ speed สี่จุดสี่ นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ระยะ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับ อ่า legend เลยกันละกันนะครับ ระดับ rare โอ้ เทียบไม่ติดอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ เอ้ย แต่แก๊สน่าจะเท่ากันปะ speed อันนี้เร็วกว่านะครับผมนะฮะ มันก็ มันก็ห่างกับระดับนี้ไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่ว่า damage ของระดับ legend มัน rare เอ้ย มันเต็มเลยนะ มันก็ ผม เอ้ย เดี๋ยวผมสุ่มอีกสักอันก็แล้วกัน ผมเอาแค่ เอ่อ เอ้ย เขาเรียกว่าธรรมดาก็แล้วกันนะครับ ไอเคลียร์ได้กะ เฮ้ย ไม่เอา ผมจะเอาแค่ เอ่อ rare ธรรมดานะ เพื่อมาเปรียบเทียบเนาะ rare ธรรมดา นี่อ่ะ boost gear อ่ะ เรามาดูดีกว่าฮะว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ หนึ่งจุดแปด โอ้ รู้สึกว่าอันนี้จะดีกว่านะ อันนี้จะดีกว่านะครับผมนะฮะ แบบ booster gear นะครับผมนะ อย่าง อย่างว่าอันนี้มันเป็นหน่วยพยาบาลนะครับผมนะ เออ เป็นหน่วยพยาบาล โอเคนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดีกว่าฮะ เราดู skill ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ heal เหรอ heal heal ให้ใครอะ heal ทีเลือดเต็มเลยนะครับผมนะ กด X heal แล้วก็ มี sprint เอ้ย มี skill หมุนด้วยฮะ แล้วก็ตัดแขนได้ทันปกติ โอเค หลักๆก็คือ heal นะครับผมนะ Z ก็คือการ heal อีกแล้ว อ๋อ heal ตัวเอง Z heal ตัวเองนะครับผมนะ ใช่ป่ะ แล้วก็ X เนี่ยน่าจะ heal ให้เพื่อนป่ะ อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับผมนะว่า <laughs> มันเป็นยังไงเนาะ โอเค ผมใส่ยังเนี่ย โอเค ใส่ละ โอเคนะครับผมนะฮะ เข้าไปอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ มีแบบพยาบาลติดอย่างนี้ได้เท่มากทุกคน <laughs> แม่งเท่กว่าระดับ legend อีก เพราะระดับ legend ไม่มีอะไรเลย โอ้ เพื่อน เพื่อนกันในเป็น นายก็เป็นหน่วยพยาบาลเหมือนกันนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวผมจะลองกด skill กันเลยดีกว่าฮะ กด skill เนี่ยจะเป็นการ heal ตัวเองนะ เอ้า กดไม่ได้ หรือว่าต้องรอเลือด low วะ ดู <laughs> ดูเหมือนว่า เอ้ย โอ้ นี่ไง ยิง ยิงพลุ ยิงไฟปะ โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะต้องเลือด low ก่อนนะครับผมนะ เราถึงจะอันนี้ได้ โอ้ย โอ้ย โอ้เสียงดังมากเสียงดังมากผมลืมปรับเสียงฮะปิดเลยก็แล้วกัน เล่นเสียงแต่เสียงเดินไททันเนาะ เออ ดูเหมือนว่าจะต้องเลือดโลก่อนหรือว่าเลือดลดก่อนอะมันถึงจะนี้ได้ เฮ้ยมันก็เร็วใช้ได้อยู่นะมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะผมว่า โอ้ยแย่แล้วโดนจับกดอะไรวะลืม เฮ้ย เอ้ากด V ไม่ใช่เหรอผมกดแล้วไม่เห็นติดอ่ะ อ้าว <laughs> กูโดนแดกเฉยเลยเอ้ามันกด V ไม่ใช่เหรอทำไมผมกดไม่ได้เมื่อกี้อ๋อโอ้มีระบบลีฟแล้วปกติมันจะไม่มีระบบลีฟนะคือแบบต้องรอเพื่อน ตายกันหมดเฮ้ยเดี๋ยวดูดิ เมื่อกี้ผมคือผมกด V แล้วนะครับผมนะเอ้าไม่มี อ๋อมีแค่ระบบมันมีแค่ Z กับ X นะครับผมนะเมื่อกี้มันบั๊กกับของ ของอันนี้ครับผมนะของไอ้ Legend เอ้าไอ้แค่ไม่มีเหรอโอ้มีแค่โอ้ไม่ดีฮะเพราะว่า โอ้โหคือแบบว่าต้องเป็นสาย support แบบโดยแท้เลยนะแบบไม่เข้าไปสู้ไททันอ่ะอันเนี้ยสำหรับใครที่แบบว่าสาย boost แค่ เอ่อ booster gear นี่ก็คุ้มแล้วนะครับเพราะว่ามันมี skill หนีจากแขนไททันด้วยนะครับผมนะฮะเนี่ย X เห็นปะกด X อ่ากด X นี่หว่า เอ๊ะหรือมีวะเมื่อกี้ผมดูผิดป่าวะ อันหนึ่งกูเนี่ย เออเนี่ยไม่มีจริงนะครับผมนะของพยาบาลไม่มีฮะโอ้แย่ละไม่คุ้มซะเลยนะครับผมนะมันต้องเป็นแบบ สาย support โดยแท้อะเอออยากลองใช้ skill ว่ะ โอ้โอเคฮะมาด่านนี้แล้วนะครับผมนะผมอยากเห็นด่านใหม่อ่ะเห็นบอกว่ามันเพิ่มด่านใหม่เข้ามาเหรออ๋อด่านนี้ด่าน ด่านเดิมปะเออน่าจะมีแค่สองอย่างผมเห็นมันเขียนบอกมีแค่แบบ มี flare gun แล้วก็เออ แล้วก็อุปกรณ์ที่สามมิติกด flare gun กด H นะครับผมนะ นี่ไงโอ้ไททันสปอร์ตโอ้ไททันวิปริตยิงสีแดงครับผมนะแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะเอ็น อะไรสีม่วงผมก็ไม่แน่ใจฮะว่ามันคืออะไร <laughs> No ไททันสีเขียวคือ No ไททันนะครับผมนะสีแดงนี่น่าจะเป็นแบบ ขอความช่วยเหลืออย่างงี้เหรอไม่รู้นะเออนี่ครับผม โอ้ผมมองว่า ไม่ควรหามาใช้อย่างยิ่งเลยนะเออนอกจากจะแบบว่าจะเป็นอยากเขาเรียกว่าใจรักเป็นสาย support จริงๆอ่ะคือแบบว่าโกไททันอะไรอย่างงี้แต่ว่าเกมนี้มันต้องฆ่าไททันนะครับผมนะถึงจะได้ตังค์นะครับผมนะคือแบบว่าจะรอให้เพื่อนฆ่าแล้วก็รอผ่านด่านอย่างเดียวมันจะ ได้ตังค์น้อยไปนะครับถ้าอยากได้เยอะๆก็ต้องฆ่านะครับผมไททัน โอ้ยอุ้ยอืมนี่แหละลองดูครับผมนะลองฮิวดู กดอะไรนะกด มี Z กับ X ใช่ปะ Z นี่ไงฮิวแล้วเลือดเต็มแล้วโอ้ กด X น่าจะเป็นฮิวให้เพื่อนนะครับผมนะฮะสำหรับในโทรศัพท์ก็ลองลองกดดูนะครับผมนะ มีใครเลือดโลไหม เดี๋ยวพี่ฮิวให้น้อง วันนี้มาเป็นสาย support โดยแท้เลยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเลือด low วะมันไม่เห็นขึ้นหลอดเลือดใครเลย โอ้ยใครขอความช่วยเหลือตรงนั้น พี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วมีใครเลือด low ไหม โว้วโว้วไม่สู้ครับผมนะผมจะสวมบทบาทเป็น หน่วย support ที่แท้จริงไม่สู้ อุ้ยบอส ไม่ใช่คนละ map <laughs> โอ้ยไม่มีใครเลือด low เลยทุกคน ผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะสำหรับแบบนี้เออสำหรับเกียร์นี้ <laughs> โอเคโอเค ไม่มีใครเลือด low เลย ทีมเลือด low หน่อยอยากฮิวอยากลองฮิว เลือด low ไหมเพื่อน เลือด low ไหม ไม่ low ไม่เคยเลือด low ไหมโดนเหยียบที เฮ้ยเฮียอะไรกูเนี่ยอยากให้เพื่อนตาย โอ้น่าจะหายากนะครับผมนะผมอยากรู้ว่ามันฮิวให้เพื่อนยังไงวะ เพื่อนโดนทับ อะไรของแม่งวะ อ๋อโดนทับนี่ไงเลือดลดไหมฮิวให้ ขึ้นไปฟันดิเออ ไม่เคยเลือดลดไหม อยากฮิวให้อยากฮิวให้เลือดลดทีขอร้อง โอ้ยอยากดูว่ามันอ่าจบแล้วนะครับผมนะฮะนี่ผมฆ่าท่านไม่ได้สักตัวแล้วได้ตังค์ร้อยบาทนะครับแล้วก็ได้อ่าภารกิจสำเร็จก็ร้อยห้าสิบบาทรวมกันเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะถ้าอยากได้ตังค์เยอะๆก็ฆ่าเลยท่านนะครับผมนะสำหรับเกียร์นี้นะครับผมนะหรือว่าอุปกรณ์เครื่องยาสามมิตินี่คือผมไม่แนะนำอย่างมากเลยนะที่จะสุ่มมาเล่นคือแบบว่าเอาแค่ booster gear เนี่ยก็ดีแล้วนะครับผมนะ <laughs> เอามาแบบไร้ประโยชน์มากนะสำหรับวันนี้แต่ก็สำหรับใครที่แบบ อยากเป็นสาย support อะไรอย่างงี้ก็เล่นกันได้นะครับผมนะฮะแต่ก็คงไม่มีหรอกเอาจริงๆนะ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม bye